<laughs> โจรสลัดเดี๋ยวค่อยไปเล่นก็ได้ <coughs> อันนี้ต้องใช้ลมนะ ลมรวบมอนนะมอนมันกระจงกระจายเยอะมากเลยอะ โอเคครับมา หลักๆเลยนะฮะสิ่งที่เราต้องทำในทุกๆวันนะก็คือการเผาเรซินตีเลไล แล้วก็ทำ quest รายวัน สิ่งที่ต้องทำทุกๆวันนะฮะสำหรับ ไอ ดี เริ่มต้น
相手を間違えたな。
もう逃げ道はないよ。
相手を間違えたな。仕事は終わってない。
ตีเลไลแบบไม่ต้องกดนะ เพราะว่าผมเสียดายเสียดาย โอ้โห ต่อไปก็เลไลสีเหลืองครับ ผมอยากรู้ skill ของเจ้าวังวนจริงๆ ว่าธาตุลมตัวใหม่จะดีแค่ไหน ได้เลยครับ โปรดติดตามตอนต่อไป โปรดติดตามตอนต่อไป ฟังแล้วคุ้นๆป่ะ โปรดติดตามตอนปอตอนต่อไปเนี่ย <coughs> ทำไมถึงตีแล้วไม่กดอะครับ เอา quest เหรอ เปล่า ผมเอาทรัพยากรจากมอนครับ ผมเอาของจากมอน เอาของ drop จากมอนครับ ถ้าเป็นผมทำแบบนี้ฮะ เพราะว่าการตีเลไลทุกวันมันจะได้มอนที่ไม่ซ้ำกันฮะ โอกาสซ้ำกันก็มีน้อยฮะ ซึ่งมันจะทำให้ทรัพยากรในดีผมมีเยอะขึ้นเรื่อยๆ โดยที่ผมไม่ต้องไปวิ่งตีมอนตาม map ให้เหนื่อยมาก ก็คือตีไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ มันก็เก็บของแบบเรื่อยๆอะนะฮะ มันก็ได้ของจากมอนเรื่อยๆทุกวันทุกวันทุกวัน ผมรู้พวกคุณคงขี้เกียจไปวิ่งตีมอนตาม map ถูกไหมไปวิ่งตีมอนขี้เกียจใช่ไหมล่ะผมรู้ เพราะฉะนั้นผมไม่ขอเยอะนะฮะสำหรับคนที่เล่นตามผมมาผมไม่ขอเยอะ ขอแค่คุณตีละลายเนี่ยหนึ่งสองแบบไม่ต้องกดเนี่ย ทุกวันแล้วคือทำทุกเมืองนะทำทุกเมืองแล้วทำทุกวันนะขอแค่นี้แหละไม่เยอะ แค่ตีละลายพอตีแบบไม่ต้องกด ผมบอกเลยถ้าเกิดคุณตามตามผมนะมันก็เหมือนกับการออกกำลังกายเล่นเวททุกวัน เล่นทุกวัน แต่ว่าเราไม่เล่นเยอะไงเราไม่เล่นเยอะเราแค่อ่ะเอาสักห้าครั้งพออ่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าอ่ะพอละกูแค่นี้พอละแต่ทำทุกวัน เราไม่เน้นเยอะเราเราไม่เราไม่ไม่ได้เน้นของแบบเยอะทีเดียวแบบว่าเฮ้ยกูอยากได้ของนี้ปุ๊บลงตูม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 เสร็จแล้ววันอื่นไม่ไม่ทำเลยอะไรงั้น
よいしょ。
ไม่เราไม่เอาครับ คือเราจะเน้นตีเลไลแล้วคือของมันจะกระจายกระจายได้มอนแบบหลายชนิดนะครับได้ของมอนหลายชนิดเลยแนะนำให้ตีทุกวันทำทุกวัน
みんなを守るからね。
เนี่ยฮะเราจะได้ของมาเราไม่รู้หรอกว่าเอาไปปั้นอะไรเราไม่รู้หรอกเออก็แค่ตีเฉยๆแค่นั้นแหละ ขี้เกียจไปวิ่งตีตามแมป
散らまく
เนี่ยผมก็ได้ของได้ตะลงตะลามาเต็มเลยเห็นไหม เดี๋ยวผมให้ดูไอดีหลักผม นะ นี่ผมก็ตีไปปุ๊บอ่ะข้างล่างสีเหลืองใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวขอไปเปิดสวาปหน่อย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเห็นดอกไม้ว่ะขอเก็บดอกไม้หน่อยดิ ดอกไม้ดอกไม้ดอกไม้อ่า สำหรับใครที่เล่นตามคลิปผมมาก็แนะนำทำตามผมเลยนะตีเลไลทุกวัน ไปอย่างนี้ ผมก็ทำทุกวันครับฟาร์ม gem วันละ quest บวกพรบวกประจำเอ่อบวกประจำวันอ๋อครับครับ <coughs> มันเป็นเทคนิคที่ผมใช้มานานแล้วล่ะ นะครับ เทคนิคนี้
百発百中。ついてこれるかな？
โอ้ยนั่นตัวกิ้งกิ้งนี่นะกิ้ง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 ตัวกิ้งกิ้ง ของต้องใช้ของต้องใช้ไอ้พวกนี้ต้องของต้องใช้ วิ่งผ่านมาต้องยิงซะหน่อยแล้ว โอ้แสนสามหมื่นแสนสามหมื่น แสนสามหมื่นแสนสามหมื่นอะ
頼んだわよ。よっ、試合をしよう。
โอ้แสนสามหมื่น แสนสามหมื่นแป๊บแป๊บจะเวลสามสิบแล้ว <laughs> มีคนแบกดีครับมีคนแบกดี บอกเลยเกมนี้มีคนแบกสบายครับ ถ้าไม่มีคนแบกนี่เหนื่อยฮะ <laughs> ถ้าไม่มีคนแบกนี่เหนื่อยฮะ <laughs> บอกเลยเกมนี้ถ้าไม่มีใครแบกนะเหนื่อย <laughs> ถ้ามีคนแบกเออสบาย <laughs> ง่ายๆฮะถ้าเกิดคุณเพิ่งเริ่มเล่นหาคนแบก <laughs> หาคนแบก เล่นเองคนเดียวเหนื่อยฮะเหนื่อยเหนื่อยถามว่าเล่นได้ไหมเล่นได้แต่เหนื่อย
ミュージック。
มา เราเล็งที่ดวงตามันฮะมองจงมองเข้ามาในตาข้า โอ้โอ้ย เอาตายเหรอตายแล้วตายแล้ว อ่าเก็บของจากรูนกงรูนกาดไป ไม่รู้จะได้ใช้ตอนไหนก็เก็บไว้ก่อน โอเคตอนนี้เราก็ตีเลไลครบแล้วนะฮะก็ อืม quest รางวัลก็ครบแล้วเลไลก็ครบแล้วเรซินก็ครบแล้ว เหลืออะไรอีกอะไม่เหลือละโอเคก็แค่นี้แหละครับ <laughs> อ่ะขอบคุณครับขอบคุณครับผมครับเดี๋ยวเอาไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าครับเดี๋ยวขออนุญาตไปเปิดมงเปิด map แล้วก็เคลียร์ quest รางวัลต่อละโอเคครับแล้วเจอกันครับ อืม add เพื่อนไว้ก่อน add เพื่อนไว้ก่อนอืม ขอบคุณน้องมากเลยนะฮะ น้อง เอ่อ ชื่ออะไรนะ เดี๋ยวเดี๋ยวน้องชื่อ เอ่อ ชื่ออาฮิรุนะฮะ น้องอาฮิรุ เยหลานโหดมากฮะ เยหลาน damage เป็นแสนเลย <laughs> เปิดให้ดูแล้วนะจริงๆ อ๋อ น้องเบบี้ไมล์เหรอ อ๋อ น้องเบบี้ไมล์ขอบคุณครับ ที่อุตส่าห์เข้ามาแบกนะฮะ แต่ว่าเดี๋ยวผมขอเคลียร์คิวรายวันก่อนนะ ใครที่อยากจะดูเยหลานของเขาก็ เดี๋ยวน้องทิ้ง ยู ไอ ดี ให้หน่อย เผื่อมีคนบอกว่า เอ้ยพี่ เยหลานเขา damage โคตรแรงเลย อะไรอย่างเงี้ยทิ้ง ยู ไอ ดี ให้เขาให้น้องๆหน่อยสิ เผื่อแบบไม่มีใครอยากเห็น เมื่อกี้ผมก็ลืมส่องโทษที ผมลืมส่อง ผมลืมส่อง แบบภารกิจต่อไปนะ หลังจากที่เราเคลียร์ quest รายวัน แล้วก็ leyline แล้วก็เผาเรซินเรียบร้อยแล้ว ต่อไปก็คือเราต้องทำ quest ชื่อเสียงนะครับสำหรับเมืองหิน เอ้า พี่ทำไมพี่ถึงไม่ทำ quest ชื่อเสียงเมืองลมล่ะ ก็ quest ชื่อเสียงเมืองหินมันได้ไอที่ craft เรซินก็เลยมาทำ quest ชื่อเสียงเมืองหินก่อน นะฮะ เดี๋ยวเมืองลมเดี๋ยวค่อยกลับไปทำเมืองลมมันเฉยๆ เมืองลมมันได้กระเป๋าอาหารนะฮะ เออ แต่ว่าเมืองหินเราได้ที่ craft เรซินเพราะงั้นเรามาเมืองหินก่อนทำ quest ชื่อเสียงเมืองหินให้เสร็จก่อน พอ quest ชื่อเสียงเมืองหินเสร็จปุ๊บก็เดี๋ยวค่อยกลับไปทำเมืองลม <coughs> เอ่อใช้ลมทำความสะอาด ต้องใช้ลมสินะ ใช้น้ำก็ได้อะน้ำ โอ้ย
みんなを守るからね。
นี่บาบาร่านักทำความสะอาด แค่เดินผ่านก็ได้หรือเปล่า ไม่ได้นี่หว่า เออ
えい。
ให้บาบาร่าทำความสะอาด โอเค ผมเคยเสียเงินกับเกมนี้เมื่อนานมาแล้ว เกือบครึ่งหมื่น ซื้อ ไอ ดี ลุกบวกประจำตัวตอนเกมครั้งแรก ทุกวันนี้ลืม ไอ ดี นี้แล้ว <laughs> เสียตังค์ไปตั้งหลายบาท ฮัลโหล แต่ว่าไม่ได้เล่นเนี่ยนะ ลืม ไอ ดี แล้วด้วย ผมบอกเลยว่าตอนนี้ดีลุกดาบวูฟราคาไม่ไม่ถึงห้าร้อย <laughs> ราคาไม่ถึงห้าร้อยดีลุกดาบวูฟโอเคป่ะ ราคาไม่ถึงห้าร้อยแถมโดนกดอ่ะ น่าจะเหลือแค่ร้อยร้อยต้นต้น ร้อยร้อยกว่าบาท
バーバラ、行くよ。
เออ ประมาณร้อยกว่าบาท ประมาณนั้นแหละ <laughs> ดีลุกดาบวูฟ เออ ราคาเหลือร้อยกว่าบาท เฮ้ย แต่ผมว่าซื้อมาก็คุ้มนะ ดีลุกวูฟใช้ได้ยาวเลยนะ ขนาดผมแบบเวลสูงๆผมยังใช้ดีลุกวูฟอยู่เลย เออ ผมใช้แบกบ่อยๆนะดิทุกวูฟเนี่ย ผมดันโจมตีขึ้นเลยสามพัน เออ โจมตีขึ้นสามพันเลย <coughs> โจมตี เอ่อ ตามด้วยอะไรนะ โจมตีอัตราคิ ความแรงคิ แล้วก็ชำนาญธาตุ อืม ฟื้นฟูผมไม่ดัน เพราะว่ามันฟื้นฟูเยอะอยู่แล้ว อติมาไว แต่แบกดี แบกดียอมรับเลย ดีลุกแม่งแบกดีจริง ส่วนตัวผมมองว่า gameplay มันสนุกดีนะ ใช่ใช่ใช่ gameplay สนุกครับ <coughs> อาเคียกดลั่นผิด
偵察基地、目標発見。
ลั่นลั่นเมื่อกี้ลั่น หลายๆคนก็เป็นใช่ไหมผมผมรู้ พวกคุณก็เป็น